สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้แนวทางหุ้นไทย รวมไปถึงนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันและก็เกาหลีนะ งวดประจำวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง สำหรับไทยเช้านะคะ เปิด 043 หลักร้อยนี่ไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าตามที่เราเล่นนี่ เจ้าเขาไม่ได้ยึดหลักร้อยตามนี้ แต่พี่น้องลงหลักร้อยคือตามผลออกของช่อง 9 นะคะ 04355 นะคะ พี่น้องให้เด่น 4 แล้วก็เข้าตัวเจาะด้วยนะคะ 43 นะ สำหรับไทยเที่ยงนะคะ 340 340 อันนี้ก็เข้า 40 นะคะ ใครที่รูด 4 นะ 340 บวก 52 นะคะ สำหรับไทยบ่าย 43446 อันนี้ 4 บน 4 ล่างเลยนะคะ อันนี้เด้งบนเด้งล่างนะสำหรับ ไทยบ่ายนะคะ ทีนี้ไทยเย็น 52739 52739 ใครที่รูด 7 นะ แต่พี่น้องจับไม่มี 7227 นะคะ แต่ว่าเข้า รูดนะคะ สำหรับนิเคอิเช้า 82927 อันนี้ก็ 27 อีกนะ นิเคอิบ่าย 08076 อันนี้มา 76 เข้าตัวเจาะด้วยนะคะ นี่ จีนเช้า 42325 มา 2 บน 2 ล่าง อันนี้ไม่ได้ไม่มานะคะ แต่เกือบเนาะ เกือบ 4 อีกนะคะ นี่ สำหรับ จีน บ่ายนะคะ 84042 อันนี้มา 4 บน 4 ล่างเลย นะคะ เข้าตัวเจาะด้วย เนาะ ห้างเช้า 22612 อันนี้ 2 บน 2 ล่าง นะคะ ห้างบ่าย 26375 26375 เข้าตัวเจาะด้วย สำหรับห้างบ่ายนะคะ ไต้หวัน 62299 อันนี้เบิ้ลโอ้โหเบิ้ล อันนี้เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ แล้วก็ออกตัวเดียวกับห้างเลยนะสำหรับไต้หวัน เกาหลี 76927 76927 นี่ค่ะ 27 มาอีกนะ 27 กี่รอบ 1 2 3 รอบเลยนะคะ 27 มา 3 รอบเลยนะ แล้วก็ 43 เนาะ สำหรับเมื่อวานนี้กี่เด้งเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เด้งนะคะ เมื่อวานนี้ 11 เด้งเลยนะ ไทยปังเลยนะ ไทยปังมากเลย มาเยอะด้วยมา 5 รอบเลยนะคะ มา 5 เด้งเลยสำหรับไทย ใครที่ลุ้นหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เฮงๆกันไปทุกรอบเลยนะคะ แล้วก็มาทุกหุ้นยกเว้นไต้หวัน ไต้หวันไม่มานะคะ ไต้หวันมาเบิ้ล นอกนั้นมาหมดเลย มา นี่เช้าบ่ายนะคะ จีนนี่มาบ่ายนี่ปังเลย เด้งเลยนะคะ บนล่าง แล้วก็ห้างบ่าย แล้วก็เกาหลีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันพฤหัสที่ 10 มิถุนายนนะคะ วันที่ 10 นะ พี่น้องให้ เน้นรูที่ ปากกาเขียนไม่ออก เปลี่ยน โอ้ย เน้นรูดนะคะ ที่ 8 แล้วก็ 6 ค่ะ 8 กับ 6 นะคะ จับคู่ก็จะมี 81 82 86 87 นะคะ 88 นะ 61 62 63 67 แล้วก็ 69 นะคะ เพราะว่า 68 อันนี้ 686 นะ พี่น้องก็เลยข้ามไป 69 เลยนะสำหรับ วันพฤหัสนี้นะคะ เน้นรูด 8 กับ 6 นะ เห็นชัดนะคะ 81 82 86 87 88 61 62 63 67 แล้วก็ 69 นะคะ 69 นะอันนี้ นะ สำหรับ วันพฤหัสเราก็มาลุ้นกันนะคะอ๋อเมื่อวานนี้ลืมนะคะ รู้สึกจะลากไปถึงสิงคโปร์เลยนะ สิงคโปร์ก็ออก 7 ค่ะ ออกอะไรเอ่ย47 บนล่างนะคะ 7 เด้งบนล่าง ฉะนั้นอันนี้ถ้าวันไหนที่มีหุ้น สิงคโปร์ อินเดีย แล้วก็อะไรนะคะ อียิปต์เนี่ยลากไปได้เลยนะคะ ใช้ลากไปได้เลยค่ะ เล่นไปถึงทุกหุ้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ขอให้เฮงปังๆนะคะ ขอให้ 10 เด้ง 11 เด้งเหมือนเมื่อวานนี้วันพุธนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ